ครับวันนี้ก็อยู่ชุดครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับตอนนี้ครับผมครับ ตัวนี้กำลังทดสอบระบบอยู่นะครับผม เช็คดอกทุกดอกครับว่าดังทุกดอกไหมครับผมก่อนที่จะส่งงานลูกค้าครับผม ดังครบสองดอกไหมเบสอ่ะ เพลงธรรมดาด้วย
สาอย่าเสียเวลาคบกันต่อไป น้องเก็บกระเป๋า ออกจากห้องเช่าที่เราเคยนอนเสื้อผ้าเก่าๆผ้าห่มมุ้งหมอน คืออนุสรณ์ที่น้องทิมไว้ เว้าหยังบอกหมุนอยู่มุมห้องกูมัวร้องไห้ตั้งแต่มือนี้สิมีผู้ใด อยู่เป็นยาใจห้องนอนคนจน น้องทนบ่ไหวกับแฟนรายได้เดือนสามพันกว่า พากินแต่ตกมากมาอย่างนี้ข้าวแกงราคาถนน บ้านก็ต้องเศร้าเขาก็ต้องซื้อใครหรือจะทน เพียงพอแล้วละเหตุผล ที่ขอแยกทางเพราะว่ายังดอก ผมที่ติดหมอนและกลิ่นน้ำหอมที่ปนผ้า
เป็นเป็นดอกเป็นดอกธรรมดาเลย
มุง ไอ้ขอเก็บไว้
ดอกธรรมดา
กอดหอมดอมดม เยียวยาแผลใจที่มันช้ำชอก ไปซาน้องอย่าหัวซายผู้ชายกินตม
ตอนนี้อยู่ชุดสามหมื่น สองพันเก้าร้อยนะครับผมลูกค้ารับเองครับผม งานโรงเรียนครับงานหลวงครับผม
ข้าห้องน้องยังต้องช่วยออกที่เจ้าหอบพาแลนมันก็สมควรแล้ว